ศัพท์มือถือบ่ได้ว่างดอก ตื่นเช้ามาเฮาก็จับโทรศัพท์ก่อนน่ะเนาะ กินข้าวก็ถ่าย เฮ็ดหยังก็ซิมเบิ่ง บักเขียบ แล้วก็สิไปเฮ็ดงาน มื้อนี้ก็สิไปธุระนอกบ้าน ได้อรรถรสคือกัน คอนเทนต์อยู่รอบตัวเฮา เฮาต้องไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ทั้ง โอ้ย บ่ได้ใส่แว่น แล้วบ่เห็นหุงจักนาทีแล้ว น้อยก็สิว่าคลิปแม่ใหญ่สุดที่นี้อะ ยาวๆ นานหลายมื้อแล้ว บ่ได้มานั่งกินข้าวมุมนี้เนาะ ไปกินแต่โต๊ะอาหาร มื้อนี้ก็มากินอยู่ใต้ต้นไม้พี่น้อง มือนาง โอ้ย ปานนั้นก็อยากเอามาอวดพี่อวดน้องเนาะ กล้วยน้ำ ผลไม้ กล้วยน้ำว้า มะเขียบ ผลไม้ กล้วยน้ำว้า มะเขียบ ได้อรรถรสคือกัน แซ่บจ้ะ ดอกกระเจียวกินสดอร่อย หมู่เจ้าคือกัน <laughs> ที่หมู่เจ้ายาวข่อยก็เบิ่งคือกัน เบิ่งให้ แม่ก็เฮ็ดงานในโทรศัพท์มือถือพี่น้อง งานโทรศัพท์ก็สิไปเฮ็ดงาน มื้อนี้ก็สิไปธุระนอกบ้าน เห็นบ่ เพลี้ยเกิดกับผิวเขาเนี่ย ธรรมชาติ กล้วยนี่ก็ปลอดสารพี่น้อง แล้วก็สิไปเฮ็ดงาน มื้อนี้ก็สิไปธุระนอกบ้าน หมู่เจ้าคือกัน <laughs> ที่หมู่เจ้ายาวข่อยก็เบิ่งคือกัน เบิ่งให้นอกนำ กินข้าว ใกล้จะถึงสารทแล้วเนาะ ใกล้จะถึงสารทแล้ว สารทลาว สารทไทย บางคนก็เอิ้นบุญเดือน 10 บ่ เช้านี้แซ่บจ้ะ ดอกกระเจียวกินสดอร่อย คอนเทนต์อยู่รอบตัวเฮา เฮาต้องไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ทั้งหวาน เฮาก็ว่าหวานอะ บักเขียบนี่ ถ้ามันถืกผ้าดำเด้อพี่น้อง ซักบ่ออกจ้า มีกระยาสารท มีผัดเผ็ด ดอกกระเจียวกินสด อ้าว บัดใดแซ่บแล้วเนี่ย กระเจียวกินสดแซ่บแซ่บ มีกันเบิ่งกันไปเบิ่งกันมา เขาเรียกว่าช่วยเหลือกันเนาะ บ๊ายบาย ถ่ายเบิด ถ่ายไว้โลดพี่น้อง กระยาสารท ก็ยาวอีหลีนั่นล่ะ ยาวก็เบิ่งให้ข่อยแหน่เด้อพี่น้อง ข่อยก็เบิ่งมือนาง โอ้ย ปานนั้นก็อยากเอามาอวดพี่อวดน้องเนาะ กล้วยน้ำแล้วก็สิไปเฮ็ดงาน วันนี้ก็สิไปธุระนอกบ้าน กะไปเก็บหน่อไม้ เก็บหน่อไม้หน้าบ้านพี่น้อง เห็นบ่ เพลี้ยเกิดกับผิวเขาเนี่ย ธรรมชาติ กล้วยนี่ก็ปลอดสารพี่น้อง แม่ก็เฮ็ดงานในโทรศัพท์มือถือพี่น้อง งานโทร ปลอดสารจะบอกเขียบปลอดสารนี่ มีเพลี้ยเต็มเลย คอนเทนต์อยู่รอบตัวเฮา เฮาต้องไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ทั้ง บัดใดแซ่บพี่น้อง <laughs> ปลอดสารปลอดอากาศพี่น้อง มันแล้ง มันแล้ง หน่วยได้แค่นี้แล้วเนี่ย ว่ามันเล็บ ถ่ายเบิด ถ่ายไว้โลดพี่น้อง ก็หวาน หวานดีจ้ะ ธรรมชาติ เบิ่งดู <laughs> แล้วก็สิไปเฮ็ดงาน วันนี้ก็สิไปธุระนอกบ้าน ซิมเบิ่ง บักเขียบ นานหลายมื้อแล้วบ่ได้มานั่งกินข้าวมุมนี้ เนาะ ไปกินแต่โต๊ะอาหารมื้อนี้ก็มากินอยู่ใต้ต้นไม้พี่น้อง ซิมเบิ่ง บักเขียบ ปลอดสารจ้ะ บักเขียบปลอดสารนี่ มีเพลี้ยเต็มเลย ต้นสี่ต้นก็พอได้กินเนาะ นี่เป็นครั้งแรกที่ลูกชายเอามาให้เด้อ นี่บักเขียบบ้านลูกชาย แล้วก็สิไปเฮ็ดงาน วันนี้ก็สิไปธุระนอกบ้าน มันหวานอีหลีเนาะ นานหลายมื้อแล้วบ่ได้มานั่งกินข้าวมุมนี้ เนาะ ไปกินแต่โต๊ะอาหารมื้อนี้ก็มากินอยู่ใต้ต้นไม้พี่น้อง หวานเฮาก็ว่าหวานอะ บักเขียบนี่ ถ้ามันถืกผ้าดำเด้อพี่น้อง ซักบ่ออกจ้า บักเขียบเป็นบักเขียบอันบ้านลูกชายพี่น้อง เป็นบักเขียบหนัง เนาะ เขาปลูกไว้สาม หมู่เจ้าคือกัน <laughs> ที่หมู่เจ้ายาวข่อยก็เบิ่งคือกัน เบิ่งให้ อ้าว บัดใดแซ่บแล้วเนี่ย กระเจียวกินสดแซ่บแซ่บ คอนเทนต์อยู่รอบตัวเฮา เฮาต้องไปสร้างปฏิสัมพันธ์ กับเพื่อนๆ ทั้ง <laughs> ปลอดสารปลอดอากาศพี่น้อง มันแล้ง มันแล้ง หน่วยได้แค่นี้แหละเนี่ย ว่ามันเล็บ บักเขียบเป็นบักเขียบอันบ้านลูกชายพี่น้อง เป็นบักเขียบหนัง เนาะ เขาปลูกไว้ สาม มันหวานอีหลีเนาะ อาจจะมีข้าวเม่า เอากระยาสารท ต้นสี่ต้นก็พอได้กินเนาะ นี่เป็นครั้งแรกที่ลูกชายเอามาให้เด้อ นี่บักเขียบบ้านลูกชาย โอ้ย บ่ได้ใส่แว่น แล้วบ่เห็นหุง จักนาทีแล้ว น้อยก็สิว่าคลิปแม่ใหญ่สุดที่นี้อะ ยาวยาว มันหวานอีหลีเนาะ ต้นสี่ต้นก็พอได้กินเนาะ นี่เป็นครั้งแรกที่ลูกชายเอามาให้เด้อ นี่บักเขียบบ้านลูกชาย นอกนำ กินข้าว กระยาสารท <laughs> ปลอดสารปลอดอากาศพี่น้องมันแล้งมันแล้งหน่วยได้แค่นี้แล้วเนี่ย ว่ามันเล็บ ผลไม้ กล้วยน้ำว้ามะเขียบ นานหลายมื้อแล้วบ่ได้มานั่งกินข้าวมุมนี่ เนาะ ไปกินแต่โต๊ะอาหารมื้อนี้ก็มากินอยู่ใต้ต้นไม้พี่น้อง ผัดเผ็ดใส่บวบ ใส่บวบใส่ทูน มื้อนี้ลูกเฮ็ดกับข้าว หวานเฮาก็ว่าหวานอะ บักเขียบนี่ ถ้ามันถืกผ้าดำเด้อพี่น้อง ซักบ่ออกจ้า